ขณะนี้นะผมอยู่หน้าร้านหมูทอดบ้านแขกนะส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ นี่ก็เข้ามาด้านในกันแล้วผู้คนก็มากมายเลยทีเดียวนะส่วนอันนี้ก็เป็นมุมผักนะมีน้ำพริกอะไรให้เราตักชิมกันแบบบุฟเฟ่ต์อ่ะเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่านะ มาร้านหมูทอดเราก็ต้องสั่งหมูทอดมานะนี่นะหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะกับหมูทอดนะนี่มาพร้อมกับน้ำจิ้มนะนี่ขอขยับนิดนึงนะให้ดูดีหน่อยนี่นะก็มากับหมูทอดนะนี่ก็เป็นหมู3ชั้นทอดหน้าตาน่าทานเลยทีเดียวนะ นอกจากข้าวหมูทอดแล้วนะเราก็มีเมนูอย่างอื่นให้เราเลือกสั่งมาชิมนะอันนี้ก็เป็นต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะก็มาด้วยกัน2ชุดนะเมินมากับเพื่อนร่วมงานนะเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะ เรามาเริ่มนะกับหมูทอดนะนี่นะเราก็ต้องมาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะนี่นะ นี่นะนี่ก็เป็นหมู3ชั้นทอดเนาะ รสชาติก็อร่อยนะใช้ได้เลยทีเดียวนะสมคำล่ำลือนะเรามาลอง ชิมกับข้าวบ้างนะกับหมูทอดนะเนี่ย นะ เต็มๆเลยนะนี่นะ ข้าวก็นุ่มนะทานกับหมูทอดก็อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะ ส่วนอันนี้นะก็เป็นเกี๊ยวนึ่งเนาะน่าจะเป็นเกี๊ยวหมูเนาะเนี่ยน่าจะเป็นเกี๊ยวหมูเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาสั่งอะไรมานะ แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเนี่ยนะ สีเขียวๆเนี่ยนะ ก็นุ่มๆอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะกับเกี๊ยวหมูนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมต้มซุปผักกาดดองนะอันนี้เขาแถมมาให้นะกับข้าวหมูทอดนะ ก็สด อุ่นๆนะชุ่มคอดีนะ นี่นะกับผักกาดดอง ใช้ได้เลยทีเดียวนะ อันนี้มาลองชิมกับต้มซุปเปอร์นะนี่นะกำลังร้อนๆเลยทีเดียวนะเนี่ย รสชาติก็เปรี้ยวแซ่บดีใช้ได้เลยทีเดียวนะก็คล่องคอเลยนะเราก็ลวกด้วยนะเพราะว่าโอ้โหร้อนๆเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกเนาะที่เราไปตักมากับนะ ตรงบาร์ที่เขามีผักให้เรานะนี่พริกกะปินะ นะวันนี้เหมือนจะเค็มไปนิดนึงนะ มาปิดท้ายด้วยเกี๊ยวทอดนะเหลือแค่นี้แหละกินไม่ทันเขานะ ก็กรอบอร่อยใช้ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะกับหมูทอดบ้านแขกนะก็นอกจากข้าวหมูทอดที่ถือว่าอร่อยใช้ได้แล้วนะก็ยังมีเมนูอย่างอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นต้มซุปเปอร์หรือจะเป็นเกี๊ยวนึ่งหรือเกี๊ยวทอดนะก็ถือว่าทำมาได้อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะกับหมูทอดบ้านแขกอยู่ตรงสี่แยกบ้านแขกก็ประมาณนี้นะ